ครับพี่น้องชาวไทยพุทธทั่วประเทศไทยทั่วโลก วันนี้เราก็รวมตัวกันอีกวันหนึ่ง ที่ ที่คนไทยหัวใจรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วันนี้เราก็มาร้องเรียนหลายเรื่องนะครับตอนเช้าเราก็ไปกกต.ไปร้องเรียนเรื่องอ่ามุสลิมต่างด้าวที่แฝงเข้ามาในประเทศไทยและมีบัตรประชาชนปลอม ไปอยู่ตามป่าเขาตามสวนยางตามมัสยิดล้างทั่วๆไป เพื่อจะมาทำอะไรรู้ไหมครับมาเลือกตั้ง เลือกตั้งเพื่อให้ พรรคอิสลามได้เสียงเข้าไปมากๆแล้วก็ไปยึดศูนย์กลางของ กฎกฎหมายไปยึดศูนย์กลางอำนาจของไทยเราแล้วออกกฎหมาย เพื่อจะยึดประเทศไทยแต่ครั้งที่สองนี่เรามาที่สคบ มาร้องเรียนเรื่องไอ เรื่องฮาลาลที่เอาเปรียบเรา ที่เขาหลอกว่าฮาลาลนี้เวลาติดแล้วจะขายไปทั่วโลกไม่จริงหรอกครับพวกนี้เป็นคำโกหกหลอกลวง ขายให้แต่ประเทศไทยอย่างเดียว เวลาผู้ประกอบการคนไทยคนไหนที่ไม่ร่วมมือด้วยก็จะเอาตำรวจมุสลิมไปข่มขู่เขาไปเรียกร้องเก็บเขา พวกนี้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเก็บภาษีของเราหรอกครับเพราะเขาไม่ได้เสียภาษี เขาไปเข้ากลุ่มในพวกเขาเอง เรียนผู้อำนวย การสำนักคณะงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเรื่อง ขอให้คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคมีคำสั่งให้ผู้ประกอบการยุติการละเมิดสิทธิผู้บริโภคและดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อ้างถึง พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายห้าประการดังนี้หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญาห้าสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ที่ต้องส่งมาด้วยคือ หนึ่งเอกสาร ห้าสิทธิผู้บริโภค ที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย สอง ผลิตภัณฑ์ที่ละเมิดสิทธิผู้บริโภคห้าประการเช่น ไมโลโอวัลติน แลคตาซอยไวตามิลโฟโมส ดัชมิลนมไทยนมเดนมาร์ก นมดีมอน กาแฟมอคโคน่า เนสกาแฟ กาแฟเขาช่อง สาหร่ายเถ้าแก่น้อย ข้าวเกรียบกุ้ง คาบี้ มันฝรั่งทอดเพชรโก้ ป๊อกกี้ ยาสีฟันดาลี่ แบนซุปไก่สกัด ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ลูกอมฮอน ขนมเฟเวอร์สอดไส้กัดเซน สบู่สมุนไพรการลอง ลูกอมรสช็อกโกแลต ตัด คอฟฟี่เมด ผงชูรสอายิโนโมโตะ เครื่องดื่มกระทิงแดงกะปิตาช่าง ซอสแม็กกี้ น้ำพริกตาแดง ตาลุ่งเรือง รุ่งเจริญ ช็อกโกแลต ปลาสวรรค์ทาโร่ ขนมพรพับ นมโรงเรียน น้ำดื่มตาสิง สาม เอกสารค่าธรรมเนียมต่างๆ ยี่สิบ กว่ารายการที่ประกอบการไทย ต้องจ่ายเงินค่าใช้ตาฮาลาล